สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอต้อยดั้มซิ่งครับ คลิปนี้พามาดูวัยรุ่นพม่าเป็นอะไรครับ <laughs> คลิปนี้พามาดูวัยรุ่นพม่า วัยรุ่นพม่าเป็นอะไรครับรถวัยรุ่นพม่าโอ้จะเลยรุ่นลองเต้
อะไรวะ
ฮะ
งานโก
โอ้ วัยรุ่นพม่า ติดลูมครับ โอ้ ข้าวเต็มลำด้วยครับพี่น้อง นั่งแท่นเลยครับสองข้างเลย ฮะ เป็นไรนี่
อ๋อ ลมครับ
โอ้ วัยรุ่นพม่าครับ วัยรุ่นพม่าติดลูม รุ่นเลิกเต้ลี่ละขนาดนี้ อีจีมังจี จีเอาแต่มีกองเต็งนะ ครับจอหมดอันนี้เต้
โอ้
งานเข้าวัยรุ่นพม่าแล้วครับ หอบจอมโง่ นั่งแท่นเลยครับสองข้างเลยครับ โอ้ วัยรุ่นพม่า เอา47มาดันครับนี่ไม่รู้จะดันขึ้นหรือเปล่า น่าจะขึ้นครับ ขุดไอ้นี่ออกหน่อย โอ้ย เรานั่งแล้วเรา โอ้ยทางก็ให้มาไม่มานี่ เรียบร้อย
นี่มันไปเห็นงาน โอ้ย
เลิ่งมาง เลิ่งว่า ฮะ เอ๊ะ มันย่ำตะเร่ มันถอยโจลโมเลย ฮะ <laughs> เอ้ย งานเข้าวัยรุ่นพม่าแล้วครับ